กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยครับ อยู่กับ TU002 นะครับผม วันนี้เราจะมาตีบอสรอนะครับ เดินทางสู่การตีบอสรอเลย
กูหนาวตาย
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมา warp ไปตอนที่เราไปซื้อชิปกันเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะทุกคน เราก็มาถึงที่ซื้อชิปกันแล้วนะทุกคน ไปเราไปซื้อชิปกันเลยนะทุกคน นี่เข้าไปซื้อชิปกันเลย นี่ครับทุกคน นี่ซื้อชิปเรียบร้อยแล้วนะไป เราไปนะทุกคนไป เราจะไปตรงนู้นนะทุกคนไป นี่ทุกคนเราจะไปตีรอนะทุกคน นี่นะ นี่เราเข้ามาแล้วนะทุกคนนี่นะเข้ามาแล้วนะ นี่นะครับตรงนี้คือจุดตีรอนะครับทุกคน ไปนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เราเข้าดันไปตีบอสเลยนะทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็วาร์ปมาแล้วนะทุกคน นี่มาเรามาเริ่มตีกันเลยนะทุกคน นี่ครับทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ครับมันเด้งอยู่ครับ โอ้ยโอ้ยตอนนี้ผมมาตีกับเพื่อน2คนนะครับ อันนี้มันปิด PVP ให้เลย ไม่รู้ นี่ครับเรามาตีบอสร้อนนี่ครับนี่ ผมรู้สึกว่ามันตียากกว่าเดิมมากเลยอะ เห็นไหมบอสร้อนแม่งชอบวาร์ปไปวาร์ปมา วาร์ปทำไมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยเนี่ย อือ นะครับทุกคนไปเรามาตีกันเถอะ โอ้ย นะครับ ผมแนะนำครับตอนตีบอสรอให้เปิดหาที่สังเกตครับผม มันจะช่วยอยู่แต่มันช่วยไม่มาก นี่ทุกคนก็ อะไรเขาอันนี้ผมคุยกับเพื่อนในแชทนะเขามาตีคนเดียวทั้ง2ครั้ง โอ้ยโอ้ยโคตรเจ็บเลยว่ะ เนี่ยครับตีบอสเรา นี่แป๊บเดียวบอสเลือดเหลือครึ่งนึงนะทุกคน เดี๋ยวมาดูครับบอสรอตีกี่นาทีนะ แต่ผมว่าไม่น่าเกิน10นาทีทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้โห นี่นี่นี่ <laughs> บอสรอตีผมแทบไม่เข้าเลยทุกคน นี่ครับตอนนี้ผมตีบอสรออยู่ประมาณเลยทุกคน นี่ครับ โอ้ย โอ้ยผมเกลียดตอนที่มันใช้ skill นี้ว่ะ ตีตีตีโอ้ย ยากเย็นแสนลำบากครับทุกคน ตอนนี้เพื่อนผมจะตายยังไม่ตายเว้ย ยังอึดอยู่ ผมชอบเกลียดตอนที่มันทำผมลอยอยู่บนฟ้ามันเสียเวลา เว้ย ไม่น่าเกินนะทุกคน มัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคน โอ้ย รอรับรอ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 รับอ่ะ เออเออ โอ้ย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 ทุกคนทุกคนทุกคน เออ นี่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  นี่ทุกคนนี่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  นี่นี่บอสรอใกล้ตายแล้วทุกคนทุกคนบอสรอใกล้ตายแล้ว ทุกคนบอสรอใกล้ตายแล้ว บอสรอใกล้ตายแล้วทุกคน ตอนนี้เพื่อนผมขอปิดฉากครับผม มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เร็ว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  เพื่อนผมขอปิดฉากนะทุกคนเพื่อนผมขอปิดฉาก เออปิดฉากแล้วครับทุกคน โอเคทุกคน เราก็จะมาตีบอสรออีกรอบนะทุกคนไปมาตีอีกรอบดีกว่า โอเคทุกคนไปกันดีกว่า เดี๋ยวผมไป ซื้อคลิปก่อนนะทุกคน ไป เดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้อคลิปนะทุกคน เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ผมอยู่ใน ดันรอเลยนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาใน ดันบอสแล้วทุกคนไปเริ่มตีเลย นี่ครับนี่ฮะ นี่ ใช้ดาบรอมาตีรอทุกคน มันวาร์ปมามันตายทุกคน โอ้ยโอ้ยมีน้องฟ้ามีพาตื่น3คนครับ นี่มาลุมตีล้อทุกคน นี่นี่นี่โอ้แป๊บเดียวบอสเลือดเหลือครึ่งเลยทุกคน ใช้ดาบรอมาตีรอครับทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนโดนแต่ไม่เจ็บ พวกผมโดนแต่ไม่เจ็บทุกคน โอ้ย นี่ดู มันตีผมแทบไม่เข้าเลย โอ้ย แป๊บเดียวครับ จะตายแล้วครับ แต่ก็ยังไม่ตายสักทีครับ บอสจะตายแต่ไม่ตายครับ เมื่อไหร่บอสจะตายครับเนี่ย ใกล้ตายแต่ไม่ยอมตายบอส โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโห เกลียดตอนมันทำให้พวกเราบินขึ้นฟ้าเนี่ยเลยทุกคน ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ ทุกคนบอสตายแล้วทุกคน ตีทุกคน ไปทุกคนเราจะไปตีบอสรอต่อกันเลยนะทุกคนไป อ๋อ 14,000 ครับ แต่ตอนนี้เหลือ 4,000 ครับ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ซื้อชิปมาแล้วนะทุกคน ไปทุกคน เอ้ย เผื่อใช้ skill จบละไม่เป็นไรทุกคน ถือว่าทุกคนยังไม่เห็นแล้วกันนะ ทำเป็นไม่เห็นนะทุกคน ไปเดี๋ยวผมจะ warp ไปนะ เดี๋ยวผมจะขอ warp ไปที่ดันบอสรอนะทุกคน แต่ว่าขอรอเพื่อนก่อน เดี๋ยวผมตัดภาพไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวตัดภาพไปเลย ตอนนี้ก็ตัดภาพมาแล้วนะครับ ตีครั้งที่3นะทุกคน ตีบอสรอครั้งที่3ทุกคน นี่ครั้งที่3แล้วเนี่ย นี่ทุกคน ผมมาตีบอสรอแค่2ครั้งได้ทั้งหมวกได้ทั้งดาบเลยทุกคน โอ้ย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  โอ้ย บอสรอนี่ผมแนะนำเลยนะ มันเป็นจุดฟาร์มเวลกับฟาร์มตังที่ดีมากเลยทุกคน ผมแนะนำให้มากันนะครับ โอ้ย แต่ผมรู้สึกเหมือนผมจะเป็นหวัดแล้วทุกคน รู้สึกเหมือนตัวเองจะเป็นหวัดละ นี่ครับผมตีบอสรอไปเรื่อยครับ ตีไปเรื่อยๆทุกคน ตอนนี้คือเพื่อนผมได้ดาบไปอีกหนึ่งคนนะเหลืออีกหนึ่งคนนะทุกคน เดี๋ยวก็จะตีอีกเพื่อนอีกคนจะได้ดาบครับทุกคน ถ้าแฟกไม่หมดก็เลิกตีทุกคน มาโอ้ย นี่ทุกคนต้องมาตีบอสรอทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นแบบตัดภาพกับวาร์ปบ่อยหน่อยทุกคนอย่ารำคาญทุกคน นี่แหละทุกคน จะให้ผมตัดภาพไปตอนตีบอสเสร็จเลยทุกคนตีบอสกว่าเพื่อนจะได้ดาบ ก็ได้นะทุกคน ระหว่างตีบอสอย่างพอเลยทุกคน ใครที่มันตีบอสก็จะได้ EXP กับเงินหมดเลยทุกคน โอ้ยโอ้ย เป็นจุดฟาร์มเวลกับฟาร์มตังค์ที่ดีมากครับ แนะนำเลยทุกคน แต่ผมแนะนำให้ไปเก็บ fragment ก่อนทุกคน ให้ไปเก็บ fragment อย่างผมเนี่ย14,000เหลือ 4,000 แล้วทุกคน อยู่รอตีตรงนี้เลย โอ้ยโอ้ย แต่ผมรู้สึกว่าตีนานกว่ารอบที่แล้วนะทุกคน ตายแล้วนะทุกคนโอเค ได้ดาบไหมได้ดาบไหม โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ดันใหม่นะทุกคน โอเคทุกคนแล้วก็มาที่ บอสรออีกเช่นเคยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ตีบอสรอเสร็จเลยนะทุกคน
ข้าวเมื่อไหร่จะไปกินนะข้าวอ่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ตีบอสรอเสร็จแล้วนะครับทุกคน
เมื่อไหร่จะไปกิน
โอเคทุกคนเดี๋ยว <laughs> เราว่าไป ตอนที่ลงดันรอเลยนะทุกคน โอเคตอนนี้ทุกคนเราก็ว้ามาแล้วนะทุกคน เราก็ว้ามาแล้วนะ เรามาตีบอสเลย
ข่าวต่อไปกันที่การแข่งขันที่คนกรุง
เรามาตีบอสเลยนะทุกคน
แล้วนะ คุณเจ้ายังนวด เข้าใจไหม ที่บริเวณหน้าสวนพระเงินถนนราชดำเนินตำบลคลังค่ะ มีคำและ โดยผู้ที่มาปั่นต้องมีอาชีพปั่น
นี่ทุกคน ถ้ารอบนี้เพื่อนผมไม่ได้ดาบก็ลงอีกครับ
งานที่เขาบอกมีคนลุ้นมากกว่าแข่งค่ะ
แต่ถ้าเกิดแฟกเมนต์ผมหมดแล้วเพื่อนยังไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะไปลงดันครับ โอ้บอสคนนี้ตียากจริงว่ะ
แถมยังช่วยดูแลให้เป็นรางวัลให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ว่าไปมา damage หมื่นว่ะทุกคน ตีไปเลยทุกคน โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ผมตีเสร็จเลยนะทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ตีบอสเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะว่าไปตอนดันบอสรอใหม่ทุกคนเพื่อนผมยังไม่ได้ดาบนะ โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ว้ามาที่ดันรอแล้วนะทุกคนไปเริ่มตีกันเลย ไป
นะคะ
ตีบอสรอเลยทุกคน นะ
เรียกว่าแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ยัง
ตอนนี้ fragment ผมก็หมดแล้วนะทุกคน ถ้ารอบนี้ไม่ได้อีกเดี๋ยวผมก็จะไปลงดันเอา fragment แล้วทุกคน
เรายังส่งที่ร่วมกับมูลนิธิแม่นาคพระโขนงวัด
หรือไม่ก็ต้องหา fragment เพื่อนแถวๆนี้ครับ
ยายพี่น้องทุกคนด้วยนะคะโอ้โห ไม่รู้จะว่ายังไงแต่ว่าบอกไว้หัวเลย ก็อยู่นานเนาะมันก็เริ่มมีกลิ่นแล้วเนาะแล้วก็บางคนก็
โอ้ยโอ้ย
ความช่วยเหลือก็ สามารถที่จะ รอพวกเรา ถึงที่เข้าไป แบบซอกในซอยได้เลย ไม่สุด
ทุกคนเดี๋ยวว้าไปตอนตีเสร็จเลยนะครับเดี๋ยวว้าไปตอนตีเสร็จเลย
ก็ไปกด
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ตีบอสล้อเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปตีล้อใหม่ครับเดี๋ยวผมจะว้าไปดันล้อเลยทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็มา ดันบอสรอนะครับตอนนี้เรากำลังตีบอสรออย่างมันๆนะครับเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนตีเสร็จกันเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ตีบอสรอเสร็จแล้วนะครับ ได้ยังครับ ได้ดาบหรือยังครับ ยังไม่ได้ทุกคน เราก็จะมาไปตอนที่เรากำลังตีบอสเลยนะครับทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็วาร์ปมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะตัดภาพอีกทีนะครับตอนเราตีบอสเสร็จนะทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ตีบอสรอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนผมได้ดาบหรือยังครับ โชว์ดาบนะครับ โชว์ดาบนะครับผม ตอนนี้ครับเพื่อนผมก็ได้ดาบรอเป็นที่เรียบร้อยครับผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคน ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย